ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ช่อง Erik Ch เหมือนเดิมกับเกม Stick War Legacy กันอีกครั้งนั่นเอง หลังจากคลิปที่แล้วที่ได้ทำการสู้กับ เอ่อ แม่มดหญิงใช่ไหม แล้วก็มาจะมาต่อเลย เอาละเรามาต่อเลย ปลดปล่อยเวส เวสวิน แอคชิดอนและสปาร์ตันได้ร่วมมือกันและปกครองเวสวินอย่างโหดเหี้ยมโปรดช่วยปลดปล่อยดินแดนนี้ ที่เป็นกลางนี้ทำลายรูปปั้นอาชิดอน กับสปาร์ตัน นักธนูกับเอ่ออะไรนะ พลหอก นักธนูนี่ไปทุกที่เลยเนาะ ผมว่าครั้งนี้เราเจอศึกหนักแน่เลย เพราะว่ามันเป็น พลหอกด้วยสิ ผมว่าเราอาจต้องต้องใช้สิ่งนั้นอะนักธนูไม่ใช่นักธนู ต้องใช้นักเวทซะแล้วโหโรเดียนวิ่งมาแล้วนะ จะไหวหรือเปล่า หมายถึงเราจะไหวหรือเปล่า แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่า เรามีนี่เลย เรามีนักดาบของเราแข็งแกร่ง ส่งไปลุยก่อนเลย ดูดิ เก่งจริงเปล่า อืม ฟาดเลย มันเก่งจริงแฮะ แล้วไง ไม่ต้องฟาร์มแค่นั้นแหละ มันถือว่าขี้ขลาดไหมเนี่ย วิธีนี้ อืม มันเป็นทริคในการเล่นหัก ทริคอะรู้เปล่า รู้จักทริคหรือเปล่า โอ้โห นักธนูมา นักธนูมา คนนักธนูมา เอาไงยังไง นักธนูเอา เอาไง เอาไง ซึ่งเราก็จะปวดมันอย่างนี้แหละ นี่แน่ ใครอยากจะทำตามก็ทำได้เลยนะ เพราะว่า มันเป็นประสบการณ์ ที่เล่นมายาวนาน อืม ตีต่อไป เงินเราเพิ่มขึ้น แต่ว่าสร้างไม่ได้ตอนนี้กำลังตึงมืออยู่ อืม นี่ไง โห เราโดดตีมันจนจะตายแล้วอะทุกคนคิดสภาพดิ อุ้ย เราจะตายแทน ไม่เป็นไร ชุดเกราะเราฮิวได้ไง ยิ่ง ยิ่งอยู่ยิ่งฮิว อื้อหือ เมื่อกี้นี่ธนูปักกลางหัวเลย ถือว่าใช้ได้นะ เอาตรงๆใช้ได้ เรากันมันไว้ตั้งนาน ยื้อเวลาให้ทีมของเรามา ก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้ นักดาบถือว่าป่วนดีมากเลย เล่นดีมากนักดาบเนี่ย ซึ่งผมว่าผมจะเอา เอาเป็นอาชิดอนไปสู้เหมือนกัน เอาสปาร์ตันไปสู้กับชาวสปาร์ตันเหมือนกัน ดูซิว่าฝ่ายไหนจะเก่งกว่ากัน ผมอัปเกรดมาอย่างโหดเลยดูดิ ฝ่ายเขานี่สู้เราได้หรือเปล่า ไปดูกัน ระหว่างนี้ก็ซัดทหารไปก่อน รอให้มัน เอ่อ พร้อม ไม่ใช่มันพร้อม เราเนี่ยพร้อม จะให้มันพร้อมทำไมล่ะ ถ้าเกิดปล่อยมันเป็นนานๆอาจจะกลายเป็นคลิปที่แล้วก็ได้ เจอพ่อมดลุมกระทืบ เกือบตาย โชคดีว่ามีอุปกรณ์ช่วย เอาละนักดาบเรามาไปป่วนฝ่ายมันต่อดีกว่าไปเลย let's go เอาละ ตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอทหารมาก็ นี่แหละ ว่างๆก็ไปป่วนมันเล่น อย่าให้มันสร้างทหารเยอะเกินไป อู้สองคนเลย อุ้ยเราโดดไม่ได้ด้วยชิบหายละโอ้โหมันมาแล้วไง ธนูมันมา แต่ว่ากลัวที่ไหนล่ะ ดูฝ่ายเราซะด้วยว่านี่คืออะไร เราไม่กลัว เพราะว่าสองแถวน่าจะสู้ได้แล้วนะ แต่ผมสร้างมาเยอะไว้ก่อน เน้นจำนวน ตอนแรกกะจะใช้พ่อมดแต่ว่ามันแพงอ่ะ มันไม่คุ้ม ใช้เอ่อสปาร์ตันสองคนคุ้มกว่าพ่อมดอีก ในเอ่อความคิดผมนะ เพราะว่าผมอัปเกรดมาอย่างดีเลย ผมเลยคิดว่าอย่างนี้ดีกว่าแน่นอน เอาละระหว่างรอทำไงดี เอาเป็นว่า skip ไปตอนผมสร้างฐานเสร็จ เอาละหลังจากที่เรา skip มาถึงตอนนี้ ตอนนี้ทหารของเราก็เตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้แล้ว ส่วนฝ่ายศัตรูก็เหมือนจะพร้อมเช่นกันนะ แต่ฝ่ายเรามีเยอะกว่าอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งผมจะเล่นเป็นเออนี่หนึ่งคน โหยกดไปโดน นี่ เป็นผู้นำทัพเหมือนเดิม เตรียมพร้อม Attack สู้ชัยชนะ เอาละตอนนี้เขายิงเรามาแล้ว เปิดมาเลย เปิดมาเลย โอ้โห โดนไหม ไม่โดน เหมือนฝ่ายเขาจะหนีไปทันนะ นี่เลยยืน ยืนแท้งเลย ธนูทำอะไรเราไม่ได้ เพราะเราใช้โล่ โล่เราแข็งแกร่งกว่า คำเตือนศัตรูส่งกำลังเถอเสริมมาอีกครั้ง ส่งมาเหอะ ส่งมาเลย เป็นไง เป็นไง ส่งมาแล้วทำอะไรได้ ทำอะไรได้ มันทำอะไรเราไม่ได้หรอก ทำอะไรไม่ได้เลย พวกกระจอกนี่กระจอกจริงๆเลย ส่งมาอีกเยอะๆสิ ทำได้แค่นี้เองเหรอ โอ้โห แต่ว่าทหารเราก็ตายไปสองสามคนอยู่นะ สองสามคนนี่เยอะไหม อืม ตีนี่ ตีมัน ตีคนขุดเหมืองมันด้วย เราไม่จับเฉลยศึก เราตีอย่างเดียว ฆ่ามัน มันสร้างแร่พวกมัน นี่ ตี ตีมันทุกคน ตีบ้านมัน ตีเลย ตีเลย นี่ไง โอ้โห จะโยนหอกซะหน่อย โยนหอกยากจังเลยอ่ะ อื้อหือ โอ้โห ชนะเรียบร้อยแล้ว ยังไม่ได้โยนหอกเลย ใช้เวลา เจ็ด นาทีในการจบแล้วก็ได้เงินมา คุณได้ปลดปล่อยประเทศอีกครั้ง ศัตรูได้หนีไปยัง ไอซ์เฮล เพื่อความปลอดภัยแล้ว และตอนนี้คุณต้องเดินทางผ่านเส้นทางที่อันตราย เอาละ มันโผล่มาอีกแล้ว ระหว่างทาง มันมีบางอย่างโผล่มาเหมือนเป็นอีเวนต์พิเศษก็ลองดูเลยแล้วกันนะ ทุกคนว่าเกิดอะไรขึ้น ชนเผ่าอำมหิตแห่ง อินาโมทาใช่ไหม ชนเผ่านอกรีตได้รวมตัวกัน และปฏิญาณที่จะยึดครอง อาณา อนาโมธาหรืออินาโมธาเนี่ยอะไรสักอย่างนี่แหละ โดยพวกเขาเรียกตนเองว่าชนเผ่าอำมหิตแห่งอินาโมธา พวกเขามีชื่อเสียงเลื่องลือว่าพวกเขาได้สวมใส่หนังและกระดูกของศัตรูที่พวกเขาสังหารได้ พิชิตและกำราบชนเผ่าอำมหิตแห่งอินาโมธา รับทราบ ไหน หูนี่ชนเผ่า ชนเผ่าโบราณ แข็งแกร่งขนาดไหนก็เชียว ขอดูหน่อยสิ จะเก่งพอที่จะสู้กับการเออส่งคนไปตีเล่นของเราไหม พวกเรามันขี้โกงไง แล้วก็เอ่อทุกครั้งที่จบ turn เราก็จะได้อัปเกรดใช่ไหมผมก็ได้ไปอัปเกรดดาบมาให้แข็งแกร่งกว่าเดิม เป็นไง ดาบเราจะเปลี่ยนไป สังเกตดีๆ ดาบเราจะเปลี่ยนไปนะ โอ้โห ส่งคนมาเลย เอาไงวะ เองเอาไง จะสู้กับเราเออ เราฝีมือต่างกัน โอ้โห เอายังไง โอ้โห สร้างมาเยอะมาก ขอโทษครับพี่ โอ้โหโห เจอของจริงซะแล้ว โอ้โห แย่แน่ แย่แล้ว แย่แล้ว สร้างทหารมาเลย ทหารมา มันบุกเลยอะทุกคน มันบุกเลย เอาไงดี ถอยก่อนเลย โอ้โห สวยงามมาก แล้วก็ทหารมากัน เจ็บนิดหน่อยแต่ทนได้ เอาดิ มันส่งมาแล้วก็ส่งกลับไหม ไม่ ไม่ต้อง ตั้งรับให้ได้ก่อนแล้วค่อยส่งกลับ อืม นี่ตีหลังเลย ชอบใช่มากใช่ไหมเนี่ยฮะ ซ่ามากเหรอ ส่งคนมาตีเรายับเลยนี่พวกเองเนี่ย ดูฝ่ายมันดิทุกคน มาส่งคนมาพร้อมบวกเราเลยอะ ในขณะที่ฝ่ายเราน้อยกว่ามันมาก ต้องยอมรับว่ามันเก่งจริงนะเนี่ย จนเผาอำมหิต อำมหิตสมชื่อจริงๆเลย ผมว่าปล่อยไปนานๆไม่ได้ ผมว่าต้องใช้จำนวน และความเร็ว ซึ่งผมคิดว่าผมคิดถูกที่อัพ เอ่อ ทหารดาบมา เฮ้ย เมื่อกี้ทำอะไรทหาร โอ้มีการ เอ่อ ระหว่างยืนรอก็มีการเหมือน เขาเรียกอะไรนะ ควงดาบใช่ไหม เมื่อกี้เนี่ย บ้ากันขนาดนั้นเชียวทหาร โห ฝ่ายเขาธนู แล้วยังไง ฝ่ายเรามีเยอะกว่า บุกเลยไหม บุกเลย สั่งบุกทันที เมื่อกี้นี่เองทำอะไรพวกข้าไว้เหรอฮะ เดี๋ยวรอให้มันออกมาก่อน เราจะส่งคนไปตี โอ้โห นี่ไง เอาดิ จะสู้อีกรอบก็ได้นะเว้ย ก็บุกอีกรอบดิ แอทแทก สู้ชัยชนะ นี่โดดตีเลย โดดเข้าสงครามเลย เออ เอาดิ ฟันมาให้หมดนั่นแหละ ถอยทำไมอ่ะ อย่ากลัวดิทุกคน ตีเลย ตี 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 ลุมแทะเลย ลุมแทะ ลุมแทะเป็นปวกเลยเนี่ย คำเตือน คำเตือนอะไร บุกเลย เอาเลย เอาเลย ไม่ถอยด้วย ไม่ควบคุมด้วย เอาดิ ใครจะสู้ก็สู้ไปเลย อื้อหือ นี่นี่ฟันกันยับเลย โอ้โห เรียบร้อย จบสงครามภายในไม่กี่นาที ดูดู ฝ่ายเรานี่สูญเสียน้อยมาก เพราะว่านับเกรดมาอย่างดี อะไรเนี่ย รีเวิร์ด เหมือนจะเป็น skin นะ ชนเผ่าได้แตกกระเจิงไปแล้ว และคุณได้รับ skin อำมหิตของ Magic Q อ๋อ สู้เพื่อรับ skin ขอบคุณมาก เอาละ เราก็ได้จบสงครามไปแล้ว สำหรับวันนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้ ผมคิดว่าอีกสักแป๊บแล้วคงจะชนะแล้วนะ อีกแค่ไม่กี่ด่านเอง ซึ่งใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยสำหรับช่องของเรา